ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสามสองเก้า สนับสนุน เมื่อหลิวเหล่าไทจวินจากไปหลิวรูซื่อจึงรีบแนะนำคนให้ไปชิงเหยียนหากกระหม่อมได้รับบาดเจ็บหนักกระหม่อมอยากแนะนำคนสองคนให้ฝ่าบาทพะยะค่ะแม้หนึ่งในสองคนนี้จะมีชื่อเสียงไม่ค่อยดีนักทว่าเขาน่าจะช่วยแบ่งเบาภาระฝ่าบาทในเรื่องนี้ได้เพียงแต่ ไม่ต้องเพียงแต่เจ้าลองว่ามาสิไปชิงเหยียนโบกมือให้หลิวรูซื่อนั่งลงนางไม่ชอบกล่าวอ้อมค้อมกับขุนนางของตัวเองมีสิ่งใดควรกล่าวออกมาตามตรงจะได้รีบจัดการเรื่องทุกอย่างได้ หนึ่งในสองคนนั้นคือฟ้านวีการหลิวรูซื่อกลัวว่าไปชิงเหยียนจะหวาดระแวงฟ้านอวีการเพราะเรื่องของฟ้านอวีไหวจึงรีบกล่าวขึ้นแม้ก่อนหน้านี้ฟ้านอวีการจะเป็นเพียงคุณชายเจ้าสำราญในเมืองหลวงทว่าอาจเป็นเพราะเขาเคยเป็นคุณชายเจ้าสำราญมาก่อนเขาจึงค่อนข้างถนัดเรื่องตอแยและไร้เหตุผลจนผู้คนจนปัญญากับเขาพะยะค่ะ ฟ้านอวีการใบหน้าของไปชิงเหยียนมีรอยยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมคนที่เคยรวมกลุ่มกับหลู่หยวนเผิงแต่ละคนล้วนเป็นคนที่มีความสามารถทั้งสิ้นเจ้าต้องการสนับสนุนเขาอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนดูแลฟ้านอวีการเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน แม้ฟ้านอวีบิดาของฟ้านอวิการจะเคยเป็นกบฏมาก่อนทว่าเขาคือกบฏของราชวงศ์ก่อนไม่ใช่กบฏของต้าโจวตอนนี้ฟ้านอวีไหวกลายเป็นคนไร้ความสามารถไปแล้วหากฟ้านอวีการสร้างผลงานได้ไปชิงเหยียนยินดีปล่อยตัวฟ้านอวีไหวออกมาจากคุกให้เขามีบั้นปลายชีวิตอย่างสงบสุข หลิวรูซื่อฟังน้ำเสียงของไปชิงเหยียนไม่ออกเขารู้ว่าจักรพรรดินีองค์นี้ไม่ใช่จักรพรรดินีที่ไม่ฟังความเห็นของขุนนางและไม่ชอบกล่าวถ้อยคำอ้อมค้อมหลิวรูซื่อได้แต่ถอนหายใจออกมาพลางพึมพำเสียงเบาไม่ถึงขนาดสนับสนุนพะยะค่ะก่อนหน้านี้กระหม่อมแค่คิดว่าฟ้านอวีการน่าสงสารต่อมาจึงพบว่าวาจาของฟ้านอวีการร้ายกาจจนทำให้คนอับจนคำพูดได้ ยิ่งขุนนางของต้าเยี่ยนเป็นวิญญูชนมากเท่าใด คำกล่าวของฟ้านอวิการก็จะยิ่งทำให้พวกเขาโมโหจนลมออกหูได้เท่านั้น ทั้งยังไม่สามารถหาเหตุผลมาโต้แย้งได้อีกด้วยฝ่าบาทสามารถลองส่งฟ้านวิการไปเจรจากับขุนนางของต้าเยี่ยนได้พะยะค่ะถึงแม้จะไม่ได้ประโยชน์มากนักทว่าอย่างน้อยก็สามารถทำให้ต้าเยี่ยนโมโหหงุดหงิดใจได้ล้วนเป็นผลดีต่อต้าโจวทั้งสิ้นพะยะค่ะ ได้ไปชิงเหยียนพยักหน้า แล้วอีกคนเล่า อีกคนคือหลู่เฟิ่งหลางหลานสาวของหลู่ไท่เว่ยพะยะค่ะเมื่อเอ่ยถึงหลู่เฟิ่งหลางแววตาของหลิวรูซื่อมีรอยยิ้มขึ้นน้อยๆประการแรกถือเป็นการแสดงให้เห็นว่าฝ่าบาททรงต้องการใช้ขุนนางสตรีในราชสำนักจริงๆอีกประการคือหลู่เฟิ่งหลางหลางหลานสาวสาวของหลู่ไท่เว่ยเคยทะเลาะกับเหล่าบัณฑิตในโรงสุราเรื่องที่ฝ่าบาทอนุญาตให้สตรีร่ำเรียนและสอบคัดเลือกขุนนางหลายครั้งกระหม่อมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยวาทศิลป์ของนางเก่งกล้ายิ่งนัก แต่ละถ้อยคำที่กล่าวออกมาล้วนบาดลึกและตรงประเด็นกระหม่อมเคยไปขอให้ใต้เท้าหลู่จินเสียนส่งตัวนางไปที่หงหลู่ซื่อทว่าเสนาบดีหลู่แห่งกรมราชทัณฑ์และต้าหลี่ซื่อชิงกลับกำลังแย่งตัวนางเช่นเดียวกันพะยะค่ะ หลู่เฟิ่งหลางเก่งกาจอย่างหาตัวจับได้ยาก นางเคยช่วยศาลต้าหลี่แก้ไขคดีที่ซับซ้อนมากคดีหนึ่งจนสำเร็จก่อนการสอบชุนเหวยต้าหลี่ซื่อชิงจึงจำนางได้ขึ้นใจเมื่อได้ยินว่านางสอบได้ลำดับดีเป็นถึงปังเหยียนจึงไปปรึกษากับหลู่จินเสียนที่จวนว่าอยากได้ตัวนางไปทำงานที่ศาลต้าหลี่ ใต้เท้าหลิวกำลังแย่งของมาเป็นของตัวเองอยู่นะไปชิงเหยียนหัวเราะออกมาน้อยๆ หากครั้งนี้ข้าให้หลู่เฟิ่งหลางไปเจรจากับขุนนางต้าเยี่ยนเท่ากับว่านางจะกลายเป็นคนของหงหลู่ซื่อขึ้นมาทันที หลิวรูซื่อถูกมองออกก็ไม่ได้รู้สึกเคอะเขินแม้แต่น้อยเขาเป็นคนทำสิ่งใดตรงไปตรงมาต้องการแย่งคนก็ต้องกล่าวออกมาอย่างโจ่งแจ้งบัณฑิตอาศัยความสามารถของตัวเองในการสอบได้ลำดับดีๆกรมแต่ละกรมก็ต้องอาศัยความสามารถของตัวเองแย่งคนมาทำงานในกรมเช่นเดียวกันพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนหัวเราะออกมากับคำกล่าวของหลิวรูซื่อได้เห็นแก่ที่ใต้เท้าหลิวยังคิดแย่งคนมาทำงานด้วยทั้งๆที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เช่นนี้ข้าจะรับปากเจ้า ขอบพระทัยฝ่าบาทมากพะยะค่ะหลิวรูซื่อได้ยินคำกล่าวของไปชิงเหยียนจึงรู้สึกดีใจมากเขารีบโค้งกายคำนับหญิงสาว แม้หมอหลวงหวงจะบอกว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บแค่ผิวหนังภายนอกเท่านั้นทว่า เจ้าต้องพักผ่อนให้เพียงพอข้าไม่รบกวนเจ้าแล้วไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงเดินออกไปจากโถงรับรอง หลิวรูซื่อต้องแกล้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บหนักจึงไม่สามารถออกไปส่งไปชิงเหยียนที่หน้าประตูจวนได้เขากล่าวกับไปชิงเหยียนกลางกลานยานล้านฝ่าบาทกระหม่อมรู้สึกว่ามือสังหารไม่ได้ต้องการเอาชีวิตกระหม่อม ตอนนั้นดาบของเขาอยู่ห่างจากคอของกระหม่อมไม่ถึงคืบหากเขาออกแรงอีกนิดก็สามารถสังหารกระหม่อมได้อย่างง่ายดายทว่ามือสังหารยอดฝีมือเช่นนั้นกลับทำพลาดเองการแสดงของเขาดูออกง่ายไปสักหน่อยทว่าตอนนี้คนถูกส่งตัวไปยังศาลต้าหลี่แล้วอีกไม่นานคงยอมสารภาพสิ่งใดออกมาบ้างพะยะค่ะอีกไม่นานคงรู้ความจริงเรื่องนี้กันแล้วพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนชะงักฝีเท้าลงจดหมายที่เซียวหลงเหยียนให้เย่สือนำมาส่งให้นางเมื่อครู่ก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้คองอไม่ธรรมดาแม้จงสิงเสี่ยวจะไม่ใช่คนฉลาดทว่าเขาไม่ได้โง่ถึงขนาดส่งคนของตัวเองมาลอบสังหารขุนนางคนสำคัญของงต้าโจวเช่นนี้เขารู้ดีว่าไปชิงเหยียนต้องมองเรื่องนี้ออกเช่นเดียวกันทว่าตอนนี้มือสังหารอยู่ในคุกของต้าโจวเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้จึงได้แต่ส่งจดหมายมากำชับให้ไปชิงเหยียนระวังตัวให้ดี ตอนนี้สองแคว้นกำลังเจรจาเรื่องการแข่งขันด้วยระบอบการปกครองอยู่หากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเพียงนิดเดียวทุกอย่างที่ทำมาอาจสูญเปล่าได้ ไปชิงเหยียนระวังตัวอยู่ก่อนแล้วทว่าเมื่อได้ยินหลิวรูซื่อกล่าวเช่นนี้จึงยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากล ไปชิงเหยียนรับคำยิ้มยิ้ม ให้ศาลต้าหลี่สอบสวนก่อนเถิดหากยังสอบสวนไม่ได้เรื่องค่อยให้ใต้เท้าหลู่จิ้นสอบสวน ไม่นานหลู่จินเสียนจึงเดินทางมาเยี่ยมหลิวรูซื่อที่จวนตามคำสั่งของบิดาเซินซือคงและตงซือถูมาเยี่ยมหลิวรูซื่อเช่นเดียวกันไม่นานหลู่จิ้นซึ่งสนิทสนมกับหลิวรูซื่อจึงตามมาสมทบ ต่อมาอาจเป็นเพราะได้ยินว่าจักรพรรดินีไปชิงเหยียนเสด็จมาเยี่ยมหลิวรูซื่อด้วยตัวเองถึงจวนขุนนางคนอื่นๆจึงทยอยกันมาเยี่ยมหลิวรูซื่อคืนนี้จวนของหลิวรูซื่อจึงครึกครื้นยิ่งนัก หลิวรูซื่อแซงนอนสลบไม่สติอยู่บนเตียงหลิวเหล่าไทจวินนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงของบุตรชายตระกูลฝั่งมารดาของหลิวหูซื่อภรรยาของหลิวรูซื่อเดินทางมาเยี่ยมบุตรสาวที่กำลังตั้งครรภ์ภายในวันนั้นเช่นเดียวกัน คนทยอยกันไปเยี่ยมหลิวรูซื่อหลังจากไปชิงเหยียนจากไปไม่ขาดสายวันต่อมายิ่งมากกว่าเดิม ทว่าหลิวเหล่าไทจวินมารดาของหลิวรูซื่อไม่อยากแสดงละครอีกต่อไปจึงสั่งให้พ่อบ้านปฏิเสธการเยี่ยมของคนเหล่านั้นทั้งหมด แม้จงสิงเสี่ยวจะเป็นพี่ชายของไทเฮาทว่าลูกน้องของเขาทำผิดย่อมต้องถูกจับไปสอบสวนที่ศาลต้าหลี่ ลูกน้องของเขาถูกทรมานอยู่หลายครั้งแต่ก็เอาแต่ยืนกรานว่าทำไปเพราะความแค้นส่วนตัว แม้จงสิงเสี่ยวจะไม่ถูกจับขังคุกทว่าเขาถูกกักบริเวณอยู่แต่ในที่พักทหารต้าโจวเฝ้าตัวเขาอยู่ที่หน้าประตูห้ามผู้ใดเข้าออกจนกว่าจะสืบคดีนี้ได้ จงสิงเสี่ยวจ่ายเงินจนสืบรู้ข่าวว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเรียกผู้สำเร็จราชการและขุนนางทุกคนของต้าเยี่ยนอไปเข้าเฝ้าด้วยความโมโหบอกให้ผู้สำเร็จราชการให้คำตอบเรื่องนี้แก่ต้าโจวภายในสามวันมิเช่นนั้นไม่จำเป็นต้องเจรจาเรื่องข้อเสนอของต้าเยี่ยนอีกต่อไปเตรียมรอรับมือกับกองทัพของต้าโจวที่จะบุกเข้าไปในต้าเยี่ยนได้เลย ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสามสามศูนย์ค่าภาษี จงสิงเสี่ยวได้รับรายงานเขาจึงแทบเข่าอ่อนทรุดตัวลงบนพื้นน้องสาวของเขาแทงข้างหลังต้าโจจนต้าโจมีข้ออ้างยกทัพไปประชิดชายแดนต้าเยี่ยน ตอนนี้ต้าเยี่ยนเพิ่งคิดวิธีแข่งขันด้วยการปกครองของสองแคว้นเพื่อชาวบ้านและเหล่าทหารขึ้นมาได้กลับเกิดเรื่องมือสังหารของต้าเยี่ยนลอบสังหารขุนนางของต้าโจขึ้นมาอีก นี่เท่ากับเป็นการยื่นดาบให้ต้าโจสังหารต้าเยี่ยนชัดๆร้อยปีให้หลังตระกูลจงต้องถูกคนรุ่นหลังกลด่าและสาปแช่งจนไม่มีที่ยืนในใต้หล้าแห่งนี้แน่นอน จงสิงเสี่ยวที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วยใจที่สั่นระริกคิดได้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เขาจะเป็นกังวลกับเหตุการณ์อีกร้อยปีให้หลังตอนนี้เขาควรเป็นห่วงชีวิตของตัวเองมากกว่า ขณะที่จงสิงเสี่ยวกำลังสงสารชีวิตของตัวเองเขาได้รับรายงานว่าองครักษ์ที่อยู่ในคุกยอมสารภาพกับหลู่จิ้นแล้ว เขากล่าวว่าจงสิงเสี่ยวเป็นคนสั่งให้เขาสังหารหลิวหรูซื่อเพราะรู้ว่าหลิวหรูซื่อเป็นคนมีวาทศิลป์ที่เก่งกาจเขาต้องการกำจัดอุปสรรคชิ้นนี้ไปก่อนการเจรจาระหว่างสองแคว้นจะได้เป็นไปอย่างราบรื่น จงสิงเสี่ยวทรุดกายลงนั่งบนเก้าอี้อย่างอ่อนแรงได้แต่กล่าวในใจว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วเขารีบยกพู่กันขึ้นเขียนสั่งเสียทันที ขณะเดียวกันหลุงจิ้นเปลี่ยนเครื่องเครื่องที่เปื้อนเลือดของตัวเองเป็นชุดขุนนางเพื่อเข้าไปพบไปชิงเหยียนอในวังหลวง ชายผู้นี้ปากแข็งยิ่งนัก ตอนกระหม่อมเห็นหน้าเขาครั้งแรกก็รู้ทันทีว่าเขาเป็นคนอำมหิต ตอนแรกที่ถูกทรมานเขาไม่ยอมสารภาพสิ่งใดออกมาทั้งสิ้น สุดท้ายทนไม่ไหวจึงยอมสารภาพออกมาพะยะค่ะ หลู่จิ้นยืนรายงานไปชิงเหยียนอยู่กลางท้องพระโรงด้วยท่าทีจริงจัง กระหม่อมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยชอบมาพากลนักทว่ากระหม่อมให้คนส่งข่าวให้ใต้เท้าจงของต้าเยี่ยนรับรู้แล้วพะยะค่ะ หลายวันมานี้คนที่เฝ้าหน้าประตูของจงสิงเสี่ยวคือคนของหลู่จิ้นหลู่จิ้นย่อมรู้ดีว่าพี่ชายของไทเฮาแห่งต้าเยี่ยนกระวนกระวายเพียงใด ไทเฮาของต้าเยี่ยนเกือบทำให้เจิ้นกัวอ๋องของพวกเขาเสียชีวิตอยู่ที่เมืองหวินจิงหลู่จิ้นทำสิ่งใดไทเฮาของต้าเยี่ยนไม่ได้ทว่าเขาสามารถทรมานพี่ชายของนางที่เดินทางมายังต้าโจวได้เขาจึงให้คนส่งข่าวบอกจงสิงเสี่ยวมือสังหารยอมรับสารภาพออกมาว่าจงสิงเสี่ยวเป็นคนสั่งให้เขาสังหารหลิวหรูซื่อหากพี่ชายของไทเฮาตกใจจนเสียชีวิตก็ไม่ใช่ความผิดของต้าโจวเสียหน่อย ไปชิงเหยียนก้มอ่านคำสารภาพของมือสังหารที่หลู่จิ้นส่งมาให้ จากนั้นเคาะนิ้วลงบนโต๊ะเป็นจังหวะอย่างใช้ความคิดไม่นานจึงเงยหน้ามองหลู่จิ้น นำตัวมือสังหารผู้นั้นมาพบเราที เราจะสอบสวนเขาด้วยตัวเอง ไปชิงเหยียนกล่าวพลางกวาดสายตามองไปทางเว่ยจง ไปเชิญอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนมาพบมือสังหารผู้นั้นพร้อมกับเราพวกเขาจะได้ไม่คิดว่าต้าโจวปรักปรำต้าเยี่ยน พะยะค่ะ เว่ยวางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะข้างกายไปชิงเหยียนพลางกล่าวขึ้น ฝ่าบาท ใต้เท้าเสินเสนาบดีกรมโยธามารอเข้าเฝ้าฝ่าบาทตามรับสั่งอยู่หน้าตำหนักนานแล้วพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้า เชิญเข้ามาได้ ไปชิงเหยียนให้คนเรียกตัวเสินเทียนจือมาพบจดหมายของไปจินถงสามฉบับถูกส่งมาถึงนางพอดี จดหมายฉบับแรกคือประวัติของหวังหานปิงหนึ่งในคณะทูตของต้าเยี่ยนในครั้งนี้ จดหมายฉบับที่สองคือนิสัยความชอบส่วนตัวและจุดอ่อนของบรรดาขุนนางต้าเยี่ยนที่เดินทางมายังต้าโจวในครั้งนี้ จดหมายฉบับที่สามคือจดหมายลับแม้ภายนอกจะดูเหมือนจดหมายทั่วไปทว่าไปชิงเหยียนต้องนำจดหมายไปจุ่มน้ำจึงจะเห็นข้อความลับของไปจินถงเมื่อไปชิงเหยียนแกะข้อความลับเหล่านั้นสำเร็จนางถึงเข้าใจความหมายที่ไปจินถงต้องการจะสื่อ จดหมายของไปชิงอวินจากด่านเย่เฉิงถูกส่งมาถึงไปชิงเหยียนในเวลาไล่เลี่ยกัน เนื้อหาในจดหมายของไปชิงหวินคือวิธีการผลิตกระดาษซึ่งไปจินถงเขียนบอกนางในจดหมายละฉบับที่สามพอดี ไปชิงเหยียนคำนวณดูเวลาการส่งจดหมายของไปจินถงจึงรู้ทันทีว่าไปจินถงเกิดปัญหากับการส่งจดหมายไปจินถงน่าจะส่งจดหมายมาให้นางและไปชิงอวินพร้อมกันทว่าไปชิงอวินได้รับจดหมายของไปจินถงก่อนและเขียนจดหมายส่งต่อมาให้นาง ส่วนจดหมายของไปจินถงที่ส่งมาให้นางยังเมืองหลวงกลับมาถึงพร้อมกับจดหมายของไปชิงอวินพอดี เห็นได้ชัดว่าไปจินถงกำลังถูกมู่หลงลี่จับตาดูอยู่ ไปจินถงเขียนในจดหมายฉบับที่สามว่านางมีที่ยืนมั่นคงในต้าเยี่ยนแล้ว นางใช้วิธีการผลิตกระดาษทำให้ตัวเองมีที่ยืนมั่นคงในต้าเยี่ยน นางลดต้นทุนการผลิตกระดาษลงได้มาก ก่อนหน้านี้มีเพียงคนในราชวงศ์และคนตระกูลสูงศักดิ์ของต้าเยี่ยนเท่านั้นที่มีเงินซื้อกระดาษใช้ทว่าตอนนี้คนพอมีฐานะในแคว้นต้าเยี่ยนต่างสามารถซื้อกระดาษไว้ใช้งานได้แล้ว ชุยเฟิ่งเหนียนเป็นคนเผยแพร่การใช้กระดาษในต้าเยี่ยนไปจินถงเป็นคนฉลาดนางไม่ได้กดราคากระดาษจนต่ำที่สุดทว่ากลับทำให้กระดาษกลายเป็นของที่พอจับต้องได้ในแคว้นต้าเยี่ยน กระดาษที่แพงที่สุดแพงกว่าก่อนหน้านี้เสียอีกเพราะวิธีการผลิตค่อนข้างซับซ้อนไปจินถงกล่าวว่าไปชิงอวินเป็นคนสอนนาง กระดาษที่ถูกที่สุดของร้านค้าตระกูลชุยคือหนึ่งในกระดาษสี่วินยูชนเรียกว่ากระดาษวินยูชน กระดาษวินยูชนจะมีกลิ่นหอมให้เลือกหลากหลายกลิ่นเช่นกลิ่นดอกเหมยไม้ไผ่ดอกส้มดอกกล้วยไหมเป็นต้น หากใช้ร่วมกับหมึกดำที่ตระกูลชุยคิดค้นขึ้นเองอย่างหมึกดอกเหมยหมึกไม้ไผ่หมึกดอกส้มและหมึกกล้วยไหมจะยิ่งทำให้กลิ่นหอมคงอยู่ได้นานขึ้น ดังนั้นกระดาษชนิดนี้จึงได้รับความนิยมจากคนตระกูลสูงศักดิ์เหล่าบัณฑิตและสตรีตระกูลสูงศักดิ์มาก คนตระกูลสูงศักดิ์บางตระกูลของต้าเยี่ยนถึงขนาดใช้แต่กระดาษกลิ่นดอกเหมยและหมึกดำดอกเหมยมาวาดภาพเพื่อให้ภาพวาดคงกลิ่นหอมยาวนาน กระดาษของร้านค้าตระกูลชุยจึงได้รับความนิยมมากกว่ากระดาษที่แพงที่สุดที่ต้าเยี่ยนเคยใช้ตอนนี้ยอดจองทะลุไปจนถึงปีหน้าแล้วจำนวนของไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในแคว้นต้าเยี่ยนอีกต่อไป ไปจินทงเขียนจดหมายมาเล่าให้ชิงเฉิงเหียนฟังเพราะพ่อค้าชุยเฟิ่งเหนียนที่มีฐานะต่ำต้อยถูกจักรพรรดิมู่หลงลี่ของต้าเยี่ยนเรียกไปเข้าเฝ้า เมื่อสนทนากันได้พักหนึ่งไปจินถงรู้สึกว่ามู่หลงลี่ไม่ได้ถูกรังแกหรือกดดันเหมือนที่คนภายนอกกล่าวกัน นางรู้สึกว่ามู่หลงลี่มีความคิดเป็นของตัวเองไม่เหมือนกับเด็กที่ไม่รู้ความไปจินถงกำชับให้พี่สาวของตัวเองระวังมู่หลงลี่ให้มาก ไปจินถงยังกล่าวอีกว่ามู่หลงลี่ไม่ได้สนทนากับนางนานสักเท่าใดนักเพียงแค่ถามเรื่องเกี่ยวกับการผลิตกระดาษเท่านั้นทว่าเขาไม่ได้บังคับให้ไปจินถงเผยแพร่วิธีการผลิตกระดาษให้คนต้าเยี่ยนเขาแค่เอ่ยถามนางเล่นๆว่าอยากกลายเป็นคนของต้าเยี่ยนหรือไม่เมื่อไปจินถงปฏิเสธมู่หลงลี่จึงปล่อยตัวนางออกจากวัง ทว่าผ่านไปไม่กี่วันองค์ชายสองมู่หลงผิงก็มาหานางกล่าวว่าจะมอบโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งให้แก่ชุยเฟิ่งเหนียนเขาจะทำให้กระดาษของชุยเฟิ่งเหนียนกลายเป็นที่นิยมไปทั่วทั้งแคว้นต้าเยี่ยนและจะงดเก็บภาษีของชุยเฟิ่งเหนียน ทว่าข้อแม้เพียงอย่างเดียวคือชุยเฟิ่งเหนียนต้องผลิตกระดาษแค่ในแคว้นต้าเยี่ยนและห้ามส่งไปขายที่ต้าโจวเด็ดขาดเพราะเขาต้องการเปิดกิจการกระดาษที่ต้าโจวในนามของตระกูลชุย แน่นอนว่าเขาจะสั่งกระดาษทั้งหมดจากตระกูลชุย ระหว่างนี้ชุยเฟิ่งเหนียนห้ามไปจากต้าเยี่ยนเด็ดขาด องค์ชายสองมู่หลงผิงกล่าวว่านี่คือการสร้างกำไรให้แก่ทั้งสองฝ่ายเขาทำสงครามกับท่านอ๋องมานานก็ยังไม่ได้บรรดาศักดิ์เสียทีตอนนี้เขาแค่อยากหาเงินให้ได้เยอะๆเท่านั้น ชุยเฟิ่งเหนียนเป็นพ่อค้าย่อมเห็นแก่กำไรเขาเองก็เช่นเดียวกันพวกเขาได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเขาอยากร่วมมือกับชุยเฟิ่งเหนียนไปอีกหลายปีดังนั้นเขามอบกำไรที่ต้าเยี่ยนให้ชุยเฟิ่งเหนียนชุยเฟิ่งเหนียนก็ควรมอบกำไรที่ต้าโจวให้เขาถือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปจินถงต้องการอย่างเชิงองค์ชายสอยสองสองหมูจึงเล่าเรื่องที่มู่หลงลี่เรียกนางไปเข้าเฝ้าเพื่อสอบถามเรื่องกระดาษให้มู่หลงผิงฟัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ